สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับอาจารย์โอเล่บ้านนานะ สำหรับวันนี้ครับก็มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวเนาะ วันนี้ก็จะมาพูดสรุปทั้ง 3 สูตรนะครับว่า มีตัวไหนบ้างนะครับที่ตรงกันและเลขเด่น เลขวิ่งเลขเจาะนะครับ ไปดูสูตรกันเลยครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะครับวันนี้ก็ย้อนกลับมาดูผลรางวัลของวันที่ 5 กรกฎาคมกันก่อนนะครับสำหรับแนวทาง หวยลาวพัฒนาวันที่ 5 ก็มีเข้าเด่น 6 นะครับในสูตรบนเนาะเข้า 5665 นะครับก็เข้าเป็นตัวกลับเนาะ ก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับแนวทางหวยลาวเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ วันนี้ก็จะมาพูดในแนวทางของวันที่ 8 นะครับ ของวันที่ 8 นะครับ ก็จะนำเสนอใน สูตร 2 ตัวล่างกันก่อนนะครับสูตร 2 ตัวล่างนะครับผมจะให้เด่น 6 3 2 นะครับเด่น 6 3 2 กลุ่มสูตรก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะครับของอาจารย์โอเล่บ้านนานะ เลขชุด 3 ตัวนะครับก็จะมี6 3 3 9 4 9 6 3 9 2 7 7 2 9 3 3 3 9 2 9 0 นะ เลข 2 ตัวก็จะมี 6 3 6 2 3 2 3 9 2 9 2 7 2 0 3 3 2 2 8 2 นะครับสำหรับชุด เลขล่างนะครับเลขล่างของหวยลาวพัฒนานะ ไปตามกันต่อครับอีกสูตรที่2เนาะ สูตรที่ 2 ก็จะมี สูตรที่ 2 ของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับก็ให้เด่น2 3 8 นะครับเด่น2 3 8 ก็มี 2 และ3นะครับที่ตรงกันกับสูตรที่ 1 นะสูตรเลขล่างเนาะเลขบนเลขล่างตรงกันครับ ส่วนในกลุ่มสูตรนะครับก็คัดออกมาจะมี 3 ตัว2 ตัวนะครับ3 ตัวก็จะเป็น2 3 8 6 8 6 2 5 3 3 8 3 0 3 3 6 2 6 3 8 8 5 8 2 ตัวก็จะมี 2 3 2 8 3 8 2 6 5 8 3 3 3 6 5 3 3 0 8 0 นะ สำหรับสูตรที่ 2 เลขบนนะครับสูตรนี้ก็เข้าไปนะงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วก็เข้าตัวนี้นะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับแนวทางเนาะ ในสูตรที่3นะครับสูตรที่3ของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับสูตรที่3อยู่ในกลุ่มสูตรนะครับ ได้เลขเด่น205นะครับเด่น205เด่น205นะครับเลข3ตัว2ตัวนะครับคัดออกมาจากในสูตรก็จะมี3ตัวนะครับ205 697 650 690 902 972 692 597เลข2ตัวก็จะมี6590 72 69 97 50 02 52 67 60นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่8กรกฎาคม2567นะครับของอาจารย์โอเล่บ้านนาก็มีประมาณนี้เนาะ งวดนี้ สูตรนี้ก็น่าจะเข้าเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่า จะเข้าเฉพาะเลขเด่นหรือว่าจะเข้าตัวเจาะด้วยหรือเปล่านะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับแนวทางเนาะ นี่คือสูตรที่เข้าไปงวดที่แล้วนะแคปหน้าจอไว้ครับ เน้นย้ำนะทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่8กรกฎาคม2567นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ